เพราะนั่นจะเป็นการเพิ่มโอกาสในการทำลายสถิติเก็บแต้มสูงที่สุด แต่หากไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ทุกอย่างก็จบ แม้หลายคนอาจจะมองว่าการเก็บแต้มมากกว่า 100 คะแนน เป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นเลย และก็ไม่ต้องให้ความสำคัญมันก็ได้ แต่สำหรับเจ สันกับล็อบบี้ฟาวเลอร์สองตำนานสโมสรที่ซัดกันไปคนละ9ประตูในแมตช์ดวลกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซน่อล ประเด็นที่ 4 บังโมลุ้นดาวซัลโว การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นเกียรติประวัติที่ยิ่งใหญ่สำหรับนักเตะทุกคน โดยเฉพาะกับทัพหงส์แดงที่รอคอยมานานถึง 3 ทศวรรษ แต่สำหรับโมฮาเหม็ดซาลาห์ยังมีภารกิจที่จะต้องพยายามทำให้ได้ นั่นก็คือไล่ล่ารางวัลรองเท้าทองคำสมัยที่ 3 ติดต่อกัน ในเกมที่เสมอเบอร์ลี่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับบังโม เพราะเขามีโอกาสที่จะส่งบอลเข้าไปสู่ก้นตะข่ายหลายต่อหลายครั้ง แต่ต้องผิดหวังเพราะโดนปฏิเสธจากความเหนียวหนึบของนิกโป๊ปทำให้สกอร์รวมในการยิงประตูในลีกของเจ้าตัวยังอยู่ที่ 19 ลูกตามเดิม แต่สำหรับ จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อป ก็อย่าลืมนะครับวันนี้นะฮะนอนดึกกันอีกแล้ว ตี 2 15 นาฬิกานะฮะก็เป็นซูเปอร์บิ๊กแมตช์แล้วกันนะครับแต่ออกไปเยือนถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมของอาร์เซนอลนะครับก็มาพบกันเช่นเคยหลังเกมก็จะมีประเด็นร้อนแรงของคู่คู่นี้แล้วก็ตัดเกรดของคู่คู่นี้ด้วยนะครับแต่นัดนี้นะแน่นอนอยู่แล้วลิเวอร์พูลของพวกเรานี่ใส่เต็มที่ขี้เต็มเกงแน่นอนนะครับดูจากทรงแล้วนะฮะจะต้องทำลายสถิติ